ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสั้นชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กันคำคุณนำพัน ฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จนและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันเยมันคอยนอนยังละเมอ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับพี่มี่นะคะ ว่าพี่มี่เนี่ยอยู่ที่ไหนและพี่มี่มาทำอะไร พี่มี่ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเป็นการแสดงความสามารถของเด็กๆวรพัฒน์ <gasps> การแสดงอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
วันหนาวลมกลับหวนรักไกลกันคำคุณนำพัน ฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จนและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพัน
Bermohon sembah, sembah berhajat, hajat berasal kayangan puri. Hamba puteri imbas berempat, turun bermalam serata negeri. Oh, sungguh terdengar bukan igauan, antan bertingkah sahut-sahutan. Si anak muda.
เป็นไงบ้างคะเด็กๆค่ะเมื่อกี้ที่เราได้ไปดูได้รับชมนะคะ การแสดงของเด็กๆชาววรพัฒน์นะคะ จะบอกว่าพี่มี่ภูมิใจมาก เด็กๆเราเก่งกันทุกคนเลยนะคะ และนะคะความสามารถของเด็กๆวรพัฒน์เนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ยังมีอีกเยอะนะคะ เด็กๆเนี่ยต้องติดตามนะคะใน EP ต่อไป ว่าพี่มี่เนี่ยจะมารีวิวเกี่ยวกับความสามารถของเด็กๆ เกี่ยวกับอะไรต่อนะคะ คอยติดตาม EP ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ